สวัสดีครับท่านผู้ชมชาวราศีตุลครับ สู้จนตัวตายก็ไม่รวยถ้าอาชีพขัดกับดวง ก่อนทำการค้าถามฟ้าปรึกษาดิน ดวงปักษ์ที่2ของเดือนกุมภาพันธ์มาแล้วครับ ปักษ์นี้ชาวราศีตุลต้องเฮต้องดีใจนะครับ เพราะว่า ชาวราศีตุลในเวลานี้ตำแหน่งผู้ช่วยในเรื่องการทำงานทำธุรกิจ ตำแหน่งของคนที่จะเข้ามา ทำให้งานของเราง่ายขึ้นง่ายขึ้นนะครับ ประสบความสำเร็จเร็วขึ้นนะ ได้ปรากฏดวงดาวนั้นขึ้นมาแล้วนะครับ ชาวราศีตุลเนี่ย ในตำแหน่ง Fifth House นะครับก็จะมีสุริยเทพ นะที่ย้ายมาจากราศีมังกรแล้วก็พระพุธ ที่ย้ายมาจากราศีมังกรนะครับสองดาวนี้ เข้ามาอยู่ในราศีกุมใน Fifth House ของชาวราศีตุลนะนั่นหมายความว่าอะไรครับ นั่นหมายความว่า เขามีกำลังที่จะทำให้ดวงชะตาดวงนี้นะครับ สามารถประสบความสำเร็จโดยการ ช่วยเหลือจากผู้ใต้บังคับบัญชานะครับ ผู้ใต้บังคับบัญชาลูกน้องบริวาร เครื่องมือเครื่องใช้นะครับถือว่าเป็นลูกน้องหมดนะฮะ เราซื้อรถมาคันหนึ่งซื้อคอมมาเครื่องหนึ่งซื้อกล้องมาอันหนึ่งซื้อโทรศัพท์มาเครื่องหนึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องรับใช้ประโยชน์ให้เราทั้งหมดทั้งสิ้นนะฮะ ตามหลักโหราศาสตร์ของใช้ก็ยังถือว่าเป็นลูกน้องบริวารนะครับ เพราะนั้นกระบวนการเนี่ย ชาวราศีตุลในปักสองเนี่ย จะได้ของใหม่ๆนะครับจะเป็นของใช้ใหม่ก็ตามหรือว่า ลูกน้องลูกจ้างผู้ใต้บังคับบัญชานะครับ ได้สร้างผลงานที่ดี ได้สร้างทางเลือกทางออก ผลลัพธ์ดีๆในทางธุรกิจให้นะครับ อันนี้ชาวราศีตุลนะ เมื่อดาวพระสุริยเทพกับพระพุธเข้าไปอยู่ในตำแหน่ง Fifth House นะครับก็คือตำแหน่งปุตตะบวะนั่นเองทีนี้มีอีกชุดหนึ่งนะครับที่ ยังเอฟเฟกกับชาวราศีตุลอยู่ก็คือดาวอังคารนะครับ ดาวอังคารก็อยู่ที่ราศีมังกร อยู่ในตำแหน่ง Fourth House อันนี้ต้องบอกว่าการทำ branding นะครับการที่เราจะทำธุรกิจให้เป็นที่รู้จักให้เป็นที่น่าสนใจจดจำเนี่ย มันยังมีเวลาที่จะทำในสิ่งเหล่านี้อยู่เนี่ยเพราะว่าดาวอังคารนี่ยังสถิต Fourth House ของชาวราศีตุลอยู่นะฮะเพราะนั้นบรรยากาศทางธุรกิจใน ปักแรกของ ราศีกุม และก็ปักที่2ของราศีกุม ของคนที่เกิดในช่วงเวลาชาวราศีตุลเนี่ยถือว่าดีงามมากๆนะครับทั้งเดือนเลยนะทั้งเดือนเลยใช้ได้เลยนะครับ แต่ผมก็มีเรื่องที่จะบูสต์เพิ่มเติมให้พวกเราสำหรับคนเก่งคนขยันที่ทำได้นะครับพักสักครู่ครับเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังท่านที่ต้องการเครื่องประดับมงคลที่ทำจากหินแท้อัญมณีแท้ๆเชิญที่นี่ได้เลยครับมณีนาถเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีซึ่งตั้งอยู่ในห้างทอง Bangkok Golds ในห้างชั้นนำกว่า 60 สาขาทั่วประเทศไทยอัญมณีเครื่องประดับทองทุกชิ้นทุกองค์ผ่านมหาพิธีมงคลธาตุจากอาจารย์มงกุฎเรียบร้อยแล้วครับ ครับกลับมาแล้วนะครับเรามาดูว่า ถ้าคุณอยากให้ได้มากกว่านี้นะครับคุณจะต้องทำอะไรบ้างเนาะ คือดาวพระพุธเนี่ยนะครับมาอยู่ร่วมกับพระสุริยเทพก็จริงอยู่ แต่ดาวพระพุธในเวลานี้นะครับ เป็น second house ของพระราหู ตามวิถีทางเดินของพระราหู นั่นหมายความว่า marketing ที่ เป็นสุดยอดของ strategy กลยุทธ์เนี่ยนะครับ คือ marketing ที่ ขายถูกตอนแรกขายแพงตอนหลังนะชาวราศีตุลจำไว้เลยนะครับนับตั้งแต่ปักษ์ที่2เดือนกุมภาไปเนี่ย ขายถูกตอนแรกๆนะครับ แล้วไปขายแพงขึ้น นะสินค้าที่จะใช้ ต่อเชื่อมสินค้าที่จะต้องใช้ด้วยกันหรือบริการ ที่เขาจะต้องใช้ในอนาคตเนี่ย ขายแยกกัน นะตัวแรกเนี่ยซื้อแบบถูกๆก่อน แล้วก็มี option มีการอัปเกรดมีการต่อพ่วงต่อเสริม นะครับ ไอตัวข้างหลังเนี่ยจะแพงไอข้างแรกเนี่ยที่จุดเริ่มต้นเนี่ยจะถูกนะครับ เมื่อใดก็ตามที่ดาวพุธนะอยู่ในตำแหน่ง second house ของพระราหู หรือพระราหูอยู่ในตำแหน่ง second house ของพระพุธมันจะ สลับไขว้กันอย่างนี้นะครับ การตลาดประเภทที่ล่อลวงโดยราคาถูก ล่อให้ซื้อก่อนนะเชิญให้ซื้อก่อนอะไรแบบนี้นะครับ จะเป็นของที่ประสบความสำเร็จได้ง่ายและก็ตรงกับดวงนะอันนี้สำหรับ ชาวราศีตุลนะครับที่จะได้รับกระบวนการนี้ก็แนะนำกันไว้นะครับแต่อยากให้ทำแบบ มีการวางแผนเรื่องต้นทุนกำไรดีๆนิดหนึ่งอันนี้ไปได้ไกลมากๆเลยนะครับ ไปได้ดีไปได้ไกลนะ อยากจะฝากชาวราศีตุลไว้นิดหนึ่งนะครับหากมีโอกาสนะเมื่อองค์พระสุริยเทพพร้อมใจด้วยพระพุธและพระเสาร์สถิตอยู่ในราศีกุม คือตำแหน่งของ ศาลาเจดีย์นะครับที่อยู่ติดกับน้ำใหญ่ไม่ว่าจะเป็น วัดอรุณนะครับพระปรางวัดอรุณเนี่ย จะเป็นพระปรางที่สถิตร่วมกับธาตุลมและน้ำนะก็คือติดน้ำใหญ่ อันนี้ไปกราบสักการะบูชาระลึกถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยก็สอดคล้องกับชาวราศีตุลในช่วง เดือนกุมภาพันธ์ปักษ์ที่2เนี่ยนะครับไปได้เลยนะฮะ จะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมกับดวงชะตานะฮะก็ไปแล้วอย่าอธิษฐานขออะไรเด็ดขาดนะครับ ลองไปด้วยใจเคารพบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แค่นี้ก่อน นะไปด้วยความว่าง สามารถตักตวงอะไรกลับบ้านได้เยอะนะอย่าไปเพราะความอยากแล้วก็อย่ากลับด้วยการแบกขนออกมานะครับสิ่งเหล่านั้นเนี่ย ยิ่งเราว่างเท่าไหร่ยิ่งได้มากเท่านั้นนะครับ โอเค เจอกันใหม่ EP หน้าครับ EP นี้อาจารย์มงกุฎลาไปก่อนท้ายนี้อาจารย์มงกุฎก็ ขอฝากนะตัว ท้าว ชัยซิงนะชัยซิงเอียเนี่ยในทาง อินเดียเนี่ยมีชื่อว่ากูเบรา มีชื่อว่ากูเบรา หรือว่าท้าวธนบดีแห่งทรัพย์เนี่ยนะครับ ชัยซิงเอียเวสสุวรรณ กูเบรานะครับ ชัยซิงเนี่ยนี่องค์เดียวกันหมดนะครับก็อธิษฐานได้อันนี้ทำจากทองคำนะ ทำจากทองคำแล้วก็น่าสะสมมากนะครับเอาไว้ในคอลเลกชันของเรารูปเทพเจ้านะครับมังกรเทพเจ้าชัยสิงห์พระพิฆเนศทองคำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ วันหนึ่งเนี่ยเป็นสมบัติที่มีค่าได้แล้วค่อยๆสะสมชิ้นเล็กๆน้อยๆไม่แพงอย่างเงี้ยนะครับ ก็เหมาะสมแก่การออมนะฮะ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามนะชาวราศีตุลเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์คุยกันสวัสดีครับ